มันชมพูองตรงอยู่พี่น้องดอกนี่ โอ้ ดอกใหญ่อวบดี สวัสดีค่ะ พบกันกับเสาแอนช่องอีสานบ้านเนินจ้ะ มื้อนี้พาพี่พาน้อง หาอยู่หากินคือเก่าจ้ะ ขึ้นดอยเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้สิมานหรือบ่มานจังใดก็ไปลุ้นน้ำกันเนาะพิกัดนี่อยู่อำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาจ้า จังใดเฮาก็ ไปลุ้นน้ำกันเนาะฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะไปจังใดเฮาก็ไปลุยกันเลยจ้า อ่าโอ้ยพอแล้วจ้ะ ก่อแดง สี่ห้าดอกจ้ะนี่ โอ้ย ผุนเทิงผุนอีกจ้ะ มีแต่จูบใหญ่ๆจ้ะ สามดอกแรกแหกมานจ้า จุ่มใหญ่ๆเนาะมึงพี่น้องบุ้ย ตาสะอ่อนคัก จุ่มใหญ่ๆแดงๆจ้ะ อีกจุ่มหนึงจ้ะ มีจุ่มเดียวเนาะ มันชมพูองตรงอยู่พี่น้องดอกนี่ โอ้ ดอกใหญ่อวบดี พออีกจุ่มหนึงจ้ะ จุ่มหนึงจ้ะ ไม่ค่อยเป็นหมู่จ้ะเฮ็ดมื้อนี้ จุ่มหน่อยนึงจ้ะ บานหนึ่งจ้ะ ก่อแดง หนาเพิ่นสิแตกจักหน่อยเพราะว่าช่วงนี้แดดเพิ่นแห้งเนาะจ้ะ เห็ดกรอชมพู่จ้ะ กินได้คือกันเด้อจ้ะแต่กีบเพิ่นสิบาง กว่าเห็ดกอแดงเนาะ กอชมพู่ กอแดงจ้ะ บานหนึ่งเนาะ จุ่มหน่อยหนึ่งจ้า จุ่มหนึ่งเนาะ จีหน่อยหนึ่งจ้ะ ค่ะพี่หนุ่มมึงจุ่มดีไหม ใหญ่คัก กอแดงจ้ะ สามสี่ดอกจ้ะหุ่มนี่ จุ่มนั่นจ้ะ มีดอกเดียวจ้ะ แต่สีนี่แดงจึงคืนพี่น้อง เห็ดนี่สีห้างจ้ะมื้อนี้ กอแดงจ้ะ กอแดงดอกนึงจ้า ห้อยเอียงโอ้เพิ่นแดดแห้ง หน้าเพิ่นแตก ดอกนึงจ้ะ กอแดงจ้ะอุ้ยคือเอาขึ้นยากเลย
ดอกหนึ่งค่ะ นั่นน่ะ แกงแซ่บๆค่ะคุณ
สวัสดีบอลลูไทยทำ
สุดยอดนะ
ย่างสุดยอดว่าเต้
งาน
<laughs> มื้อดี ย่างจนสุดดอยแล้วมื้อนี้
สุดยอดดอย
<laughs> ไปเฮาวันนี้ เมื่อยพอสมควรแล้วเนาะวันนี้ได้เวลาลงดอยแล้วจ้ะ
เห็ดหางเนาะ
เห็นห่างถึงห่างมากเลยล่ะเนาะ
มีผลงานเท่าค่ะ
ปูละแกงได้แกงอยู่เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อจ้ะเพื่อเป็นกำลังใจเนาะสำหรับคลิปนี้สาวแอน สาวนิด บารถทองอีสานพาลุย
อืมรู้ถูกไหมค่ะ
อีสานเออ
ถูกต้องแล้ว
เออถูกต้องแล้วจ้ะอุ้ยสับสนแห่งลีวันนี้เมื่อย
เฮ็ดบ่มีเมื่อยหลาย
อ่า
เบอร์
เนาะลาพี่ลาน้องกันจ้ะคลิปนี้
พบกันคลิปหน้าเด้อค่ะ
ไป
สวัสดีค่ะ อ่ะมาแล้ว
สวัสดีครับ
ไม่ก่อน